นี่คุณโจรซา น้ำผาติง ฝีมือผมเนื้อก็นิ่ง ใต้เหนือ
ส่วนเราในนามโจรเสือเคยปล้นทั้งเหนือยันใต้
มีรักไม่หลอกนี่อยากจะบอกดารินี่ว่าเธอนั้นเป็นหญิง ที่รัก
แต่ส่วนไอ้เสือนี่มันเหนือสุนัข ก็ยังมีรักอีกได้
ผมชื่อสมิง เพื่อนสิงเสือ ชอบบนแต่เหยื่อผู้หญิง ข่มขืนหมดท่า แล้วฆ่าทิ้ง ชอบทำแต่สิ่ง เลวร้าย
ชบาสบายสายบัว พี่อยากร้มรัว ด้วยรัก พี่อยากพี่เปลย เอ่ยปากว่ารักเธอมากรู้ไหม สายบัวแม่สวยสุดซึ้ง ไอ้แสงนั้นจึง ถูกใจ
ภายในป่าพนาภัย
เฮ้ย อะไรของมึงเนี่ย
อ้าวกูเป็นโจรไง
อ้าวโอ้โห
ออกกระดึกออกมาแถลบกระโจรซะไงเนี่ย
จะร้องอะไรเสียงดังนักหนาแล้วเนี่ย
เป็นโจรมันต้องหัวเทียบ
ร้องเบาๆก็ได้
ไม่ได้หรอกโอ้คนสมัยนี้
ทำไมอ่ะ
มันมีแต่เรื่องมีแต่เรื่อง
มีเรื่องอะไรอ่ะ
ออกรถยังมีเรื่องเลยกู
อ้าวออกรถมีเรื่องยังไงเล่า
ก็กูเห็นเขาแปะไอ้ป้ายข้างหลังอ่ะวัดท่าไม้
เออวัดท่าไม้
วัดท่าอิฐ
เออ
กูก็แปะมั่งเลย
เอาแล้วแปะอะไรอ่ะ
วัดกับกูไหม
เขาไม่ยิงมึงตายก็บุญแล้วน่ะ เอางี้ร้องก่อนเลย ถ้าขืนพูดต่อเดี๋ยวมีเรื่องกับกู
ร้องต่อเลย
เอาเลย
ว่าภายในป่าพนาภัย ยังมีโจรใหญ่ยืนอยู่
มันต้องอย่างนี้ดิวะ
รางวัลของใครล่ะ
รางวัล
โถลิเกก็จะร้องมาให้รางวัลสักขัดไปแล้วกูก็ระแวงเมื่อคืนก็ว่าวไปทีแล้ว
เอาเลยเอาเต็มที่
ว่าภายในป่าพนาภัย ยังมีโจรใหญ่ให้ยืนอยู่ นิสัยดุร้ายใครๆก็รู้ ไม่มีใครสู้เราได้ ดุยิ่งกว่าเสือเหนือยิ่งกว่าสัตว์ดุยิ่งกว่าเสือเหนือยิ่งกว่าสัตว์เมื่อวานยังกัดมาตาย
โอ้โห
โหดประเภทไหนเนี่ย
มึงนี่มันโหดจริง
นี่เขาเห็นกันสองคนจริงๆใช่ไหมนะ
เดี๋ยวก็มา
ฉันเองคุณโจรผาสิง
เราเองให้นามว่าไอ้เสือ
แฟงรับรางวัลเสือรับรางวัลก่อนนี่ชื่ออะไรนะ
ผมครับ
คุณโจรผาสิง
ชื่อไอ้สิงห์ น้องชื่อไอ้เสือ
ไอเสือ
ในนามของเราเอง
ชื่ออะไรวะ
ให้นามว่ามหาโจร สัตว์ งงสิพวกมึงอะ
ใครเขาจะกลัวเป็นโจรชื่ออะไรอย่างงี้นะฮะ
มึงน่ะเป็นได้แค่สิงห์ไอ้นู่นเป็นได้แค่เสือกูนี่เป็นได้ตั้งหลายอย่าง
อ้าวเป็นได้หลายอย่างอะไรอ่ะ
เป็นทั้งนกเพนกวินก็ได้สิงโตก็ได้
โอ้โห
ฉันเองคุณโจรผาสิงอยู่ในถ้ำโจรของพระเฒ่าเสือฟ้า ทุกวันนี้นะเว้ยกูไม่ค่อยชอบที่หน้าของพระเฒ่าเสือฟ้าสักเท่าไหร่มึงก็รู้ดี
ใช่สิเพื่อน
ใช่
แต่ที่กูทนอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะว่ากูรักลูกสาวของพระเฒ่าเสือฟ้ายังไงล่ะวะ
ชบาสบายสายบัว
ก็ใช่เลย
ไอ้นูนแกแอบชอบอยู่กูรู้
ใช่พี่ ในเมื่อพี่แอบรักชบาสบาย ฉันก็แอบรักสายบัวเหมือนกัน
มึงแอบรักสายบัวเหรอวะ
ใช่พี่
ถ้าอย่างนั้นดี
อ่านรับรางวัลก่อน เริ่มเห็นมึงแล้ว และข้ามกูไปซะยังไงล่ะ
ขอบคุณนะ
บอลด้วยบอลด้วย
บอลด้วยบอลด้วยเพชรด้วยมึงไม่มีกูไงแฟน
เพชรด้วย
มึงถามพี่เขาที
ก็เขาเรียกแค่นี้ ก็มึงโหดอ่ะใครจะไปชอบมึงล่ะ
โอ้
ร้องซะเสียงดังเลย
วันหลังร้องหวานหวานก็ได้ ขอบคุณมากครับสำหรับรางวัลโอ้ยตายเลยลิเกสะดุดตายเลย
ขอเวลาสักครู่นะครับ
ขอบคุณครับผมครับขอบคุณครับผม
เขาให้ก็ดียังบ่นเขาอยู่นะฮะ
<coughs> วายไม่ถึงจริงๆนะ
เดี๋ยวแม่ก็มารอแป๊บนึง
ว่ายังไงพี่
กูแอบรักชบา เอาอย่างนี้ ในเมื่อทุกคนก็มีรัก
ใช่
มึงไปกับกูกูจะไปบอกรักชบาถ้าหากชบาไม่ยอมกูจะจับปั้มทำเมียเลย
รีบไปเลยพี่ไปดีกว่าพี่
เกิดเป็นโจรมันก็ต้องปล้นต้องจี้บ่มีสมบัติผู้ดีบ่มีการศึกษา
มา
ปล้นควายที่เขาเอาไปไถนา เราปล้นเอามาเป็นของตัวเองเราว่าเราเป็นโจรเรื่องปล้นไม่เห็นแปลก ไปเว้ย
ไม่ทันจะบอกคาราบาวขวด
แค่นี้ใช่ไหม